วัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเอกเทคแคร์ดูแลทุกคันนะครับ วันนี้เรา
ครับเราอยู่ที่ไหนครับ
อีซูซุอึ้งง่วนไต๋สาขาแจ้งวัฒนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรุ่น
ใช่
LDA ตัว
รถ
Z 4ประตูใช่ครับผม
ใช่เอากุญแจยังคุณเบนซ์
ได้
เราไปกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
อ้าวเราจะมีให้ดูนะครับก็คือ
เราพาไปดูแคปตัวที
ใช่ตัว่นี้ก่อน
คุยกันเมื่อกี้ก่อน ข้างหลัง
ใช่ไหมครับมาเลย นี่นะครับผมตัว Space Cab S นะครับ
ครับผม
เกียร์ธรรมดานะครับมาพร้อมกับตัว CD นะครับเป็นดินเดียวนะครับ
ครับผม
ไม่มีอะไรมากครับอันนี้คือ
ตอนนี้ราคาซื้อสดอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ราคารถอยู่ที่ 650,000 ครับ
ครับ เพิ่มสีบวกเท่าไหร่พี่
7,000 บาท 7,000 บาทจะอยู่ที่
เกียร์ออโต้เท่าไหร่
เกียร์ออโต้ 640,000
640,000เนาะ
ครับผม
ครับผม
นี่เน้นใช้งานนะครับตัวนี้
ตัวนี้เหมือนเดิมเนาะ ก็ถ้าลูกค้า request มาสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้
ใช่ครับผมเป็นตัว Android ได้ครับเนี่ยมีตัวที่เป็นเกียร์ออโต้ก็มีนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูหรือจะเป็นรถหลังของผมเองลูกค้าผม
ได้ ถ้าเบาะอันนี้เป็นเบาะผ้าเนาะ
เป็นเบาะผ้าลูก
เปลี่ยนเบาะหนังได้
ได้อยู่แล้วครับผม
ครับผม
อันนี้ สีขาวนะส่วนมากสีขาวจะขายดี
แต่ว่าลูกค้าจะ เดี๋ยวเราไปดู
เอาตัวไหน
ไอ้รุ่นตัว LDA กับ
ตัว LDL ก่อนเพราะขยับมาก็เป็น LDA มาดูตัวนี้เลยนะครับ
มาดูตัว LDA เนาะ
Space Cab LDA ว่ามันต่างกับตัว S ยังไงบ้างครับ
อันนี้คือความแตกต่างของตัว S กับตัว LDA
ตัว S ใช่ครับผมมาพร้อมกับจอ
ครับผม
กี่นิ้วเนี่ยคุณเบนซ์
ครับ 7 นิ้ว
7 นิ้วนะครับผม
นี่เปิดสวิตช์ให้ดูได้ไหมครับ ดูว่าจอใช้งานอะไรได้บ้าง
วันนี้ร้อนสุดๆเลยนะคุณเบนซ์นะ
ครับผม
ตัวนี้ครับ
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้
ใช่นี่ การใช้งานนะครับผม
อันนี้มาจากโรงงานเลย
ใช่ครับมาจากโรงงานเลย
โอ้ยถ้าเปลี่ยนก็ไม่เหมือนเดิมเหมือนกันเนาะ
ใช่
คือถ้าเอาตัวสมมติถ้าเอาตัว S แล้วก็ไปใส่หน้าจอมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ก็ไม่เหมือนกัน
แต่นี่มันคือมาตรฐานเลย
มาตรฐานของมันเลยครับผม
ครับผมไม่มีเบี้ยว ถ้าเปลี่ยนอาจจะมีเบี้ยวนิด
ไม่มีเบี้ยว อาจจะนิดหน่อยใช่ครับผมเพราะว่ามันไม่ได้มาจากโรงงานเพราะเรามาติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม
ใช่ ใช่ ครับผม ก็เพิ่มจากตัว S ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะตัวนี้ราคาอยู่ที่688ครับผม
688เมื่อกี้ก็605,000
80,000 ใช่แต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันคืออะไรคือไฟ
ครับนี่มีระบบ
นี่ ระบบ multifunction ครับ
ด้านหน้าไฟด้านหน้ากัน
ไปดูไฟด้านหน้า มาดูไฟด้านหน้านะครับบอกแล้วว่ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวนี้ ไฟเป็น L เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ไฟตัดหมอกมาพร้อมกับรถเลย
ใช่ครับแล้วก็ถ้าลูกค้าชอบแบบเดิมๆนี่ตัว LDA ล้อเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ล้อขอบ16ครับ
โปรโมชั่นตัวนี้อยู่ที่ 29,900 บาทครับผม
ได้อะไรบ้างพี่
ล้อแม็ก
ได้เปลี่ยนล้อแม็กใช่ไหม
ได้เปลี่ยนล้อแม็กครับโปรเปลี่ยนล้อแม็กครับผมผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆครับ
ครับ ครับผม
10,000 กับ 116 บาทครับ
ครับผม
ตัวนี้
ตัวนี้
แต่ถ้าเกิดไม่เอาแม็กนะลูกค้าแบบต้องการแบบเดิมๆ 19,000 ครับ
19,000เนาะ
19,000 ครับผ่อนเท่ากันครับผม
ครับ
มาดูตัวนี้ดีกว่าที่ว่าเลยนะคุณเบนซ์
ใช่ครับถูกต้องครับ ด้านหน้าเหมือนกันหมดทุกอย่างเห็นไหม
มาดู เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยครับ
หมดทุกอย่าง
ลองดูคุณเบนซ์ฉายด้านหน้าให้ดูเลย ไฟเหมือนกันมีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับ กระจังหน้าเหมือนกันครับที่เป็นโครเมียม
เหมือนกันเลย
นะ มันแตกต่างกันที่ไหนเนี่ยล้อแม็ก
เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกัน
ดูล้อแม็กนะครับตัว Z
ขอบ 16เหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้จะรมดำไอ้แบบธรรมดา
ใช่
ของ LDA นะครับ
LDA
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูเบาะด้านในดีกว่า
ใช่มาดูเบาะด้านในกับความพิเศษของตัว Z อย่างที่บอกนะครับว่าตัว Z ความพิเศษของตัว Z นะครับของ อีซูซุ นะครับ
ครับผม
รุ่น Z ขึ้นไป
ครับ
จะเป็นเบาะหนังแล้ว
ใช่ หัวเกียร์ก็ไม่เหมือนกันเนี่ยพี่มัน เนาะ
ใช่ครับ
หัวเกียร์ไม่เหมือนกัน
อันนี้จะหุ้มไงอันนี้จะหุ้มหนัง
ครับผมใช่
เอาตัวนั้นไม่หุ้ม
นี่เป็นเบาะหนังสีดำ
ใช่ครับผม
ครับผม อันนี้เบาะหนังตัวเดียวกับตัวยกสูงไหมพี่
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวตัว Z เนาะ
ใช่ตัวเดียวกับตัว Z เลย
ครับผม
มาตรฐานเดียวกัน
ครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นไอตัวท็อปมันก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้าใช่ฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนขับจะเป็นไฟฟ้าปรับได้
ใช่ ครับผม ตั้งแต่ตัว ZT ขึ้นไป
ใช่ ZP ขึ้นไปนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ตัว Z บอกแล้วตัว Z เริ่มต้นมันอันนี้เป็น multifunction ฝั่งนี้จะเป็น cruise control
ครับผมเนี่ยอันนี้เกียร์ธรรมดานะพี่มี
เกียร์ธรรมดา
cruise control ด้วย
ใช่เกียร์ธรรมดาบอกแล้วว่าเริ่มต้นที่ตัว
ครับผม
Z
ครับปกติเราเห็น cruise control ในรุ่นไอในเกียร์ออโต้เนาะ
ท็อป ใช่
ตัวนี้ อันนี้ก็เดิน อันนี้ทุกอย่างภายในเป็นสีดำหมดเลย
ใช่ สีดำหมดเลยครับ
แล้วก็เป็นเบาะแล้วก็เป็นหนังด้วย
ใช่
ครับผม
มันจะโดดเด่นกว่าตัว LDA ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับ
ดูคุณเบนซ์มีไหมมีแอร์หลังไหม Z ตัวเตี้ย
มีครับ
มีแอร์หลังให้แล้วด้วยครับ
ใช่ครับ
มีแอร์หลังแล้วครับตัวเตี้ยโดยปกติคนเข้าใจ ผิดคิดว่าตัวเตี้ย
ไม่มี
จะไม่มีช่องแอร์หลังนะครับมีนะครับผมมี
ครับ แต่ถ้าตัว LDA ไม่มีแต่เราสามารถเพิ่มเติมได้เนาะ
ไม่มีครับไม่มีครับ ใช่ครับเพิ่มเติมได้ครับมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยครับผม
ครับผม
ตัวนี้
ตัวนี้ ดูรุ่นครับนี่เป็นตัว Z เลย
ตัว Z นะครับ
ครับผมถ้าตัว LDA จะไม่มีโลโก้
ไม่มีโลโก้ครับตัว LDA ตัว S แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าไปดูด้านหลังเลยว่าระหว่างตัว S กับตัว LDA ต่างกันยังไงครับ
อันนี้เป็นไฟตัว S นะครับตัวนี้
นี้ตัว S นะครับวันนี้ที่เราให้ดูนะครับมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ 1 Space Cab S นะครับโปรเริ่มต้นนะครับโปรดาวอยู่ที่
ครับผม
19,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 8,978 บาทนะครับผมตัว
ครับ
Space Cab
ครับ
LDA นะครับโปรออกรถอยู่ที่ 29,000 นะครับผ่อนอยู่ที่
ครับ
1,116 บาทนะครับ
ครับผม
แล้วก็ 4 ประตูตัว Z นะครับผม
ครับ
อยากรู้ว่า จัดโปรอยู่ที่เท่าไหร่ทักมา
ครับพี่เอกช่วยแนะนำเบอร์หน่อยครับ
เบอร์นะครับเบอร์ผมเบอร์ 09 091 426 6244 นะครับโทรเข้ามาได้นะครับสอบถามข้อมูลรายละเอียดโปรโมชั่นได้นะครับที่ปรึกษาการขายของแล้วก็อยากจะมาดูตัวพวกเราเป็นๆได้ที่โชว์รูมนะครับถ้าอยากจะดูรถนัดพวกเราได้นะครับผม
ครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนนะครับ
ครับผม
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ